หกค่ะ เป็นคนโกหก เป็นคนโกหก เขาน่าจะแอบคุยกับใครอยู่อะ แล้วเขาโกหกคุณอะ ไพ่ใบแรกมาเลยนะคะ บอกว่าโกหกพูดไม่จริงพูดไม่หมด ไม่ได้บอกว่าเป็นคนดีไหมนะ ไม่ได้ดูเป็นคนไม่ดีนะ แต่โกหกอะค่ะ 5,000 เหรียญถามได้กี่คำถาม เฮ้ยชานมนะคะ ถ้าจะเปย์ถึง 5,000 เหรียญมาแนะนำมาดูส่วนตัวดีกว่า จริงๆ มาคุยกันส่วนตัวดีกว่า 5,000 เหรียญเนี่ยได้ดูไพ่อิงฟ้าแล้วนะ อย่างน้อยครึ่งชั่วโมงแล้วนะ ใส่ไปแล้วตะกี้ <laughs> อันไหนอะไอตัวไหนมันคือ 5,000 เหรียญตัวเมื่อกี้อะเหรอ อืม ไอตัวเมื่อกี้อะเหรอ สายเปย์นี่เราจะถามเรื่องอะไร ว่ามาก่อน ถ้าถามเรื่องอะไร เมื่อกี้จบไปยังคุณน้ำนั่นแหละ เขาไม่ได้เป็นคนไม่ดี แต่เขาโกหกคุณเท่านั้นเอง บางเรื่องนะคะ พี่อยากรู้ว่าพี่จะจัดการชีวิต ทางการงานการเงินพี่ได้บ้าง ทำบุญบ้านหรือพิธีอะไร แป๊บนึงนะ มาดูกัน แป๊บ เดี๋ยวดูให้ตรงนี้เลย จริงๆ ถ้าเปย์ได้ถึงประมาณแบบ 5,000 เหรียญนะ อยากให้ดูส่วนตัว เพราะว่า ถ้าขั้นต่ำนะคะ ไพ่ตัวเลขเนาะ 30 นาทีอะ 2,000 บาท อันนี้ดูได้เลย แล้วก็ เปย์ 2,000 เหรียญก็เกือบ 3,000 5,000 เหรียญเนี่ยเกือบ 3,000 บาทไหม ไม่รู้ แต่ดูไพ่ตัวเลข 1 ชั่วโมงอะ 3,000 อันนี้ได้เปิดดวงใหญ่ อันนี้บอกไว้ก่อน บอกไว้เฉยๆ เพราะว่าเหมือนกับการเปย์อะ TikTok หัก ไม่ได้เต็มนะ หัก 40% เนาะ เสียดาย <laughs> ไม่เป็นไร เอาใหม่ เอาใหม่ เสียดายเหมือนกันนะ เพราะว่าถ้าเปิดดวงใหญ่ได้คือวาง 28 ใบเนี่ย คือของแม่อะ อาจจะดูกับแม่ไม่ได้ เพราะว่าถ้าเปิดดวงใหญ่ของแม่เขาดู 40 ใบเทา ใช่ปะ แต่ของหนูดูได้ นะคะ อ่ะ ขอแซงคิว ให้กับ 5,000 เหรียญก่อน อยากรู้เรื่องอะไรนะคะ อยากให้ชีวิตพลิกผันกระทันหัน จะจัดการชีวิตทางการเงินยังไงได้บ้างใช่ไหมจะทำบุญบ้านหรือจะทำพิธีอะไรได้บ้าง จะจัดการชีวิตทางการเงินยังไงได้บ้าง มีเงินเข้าดีนะคะ ตองแปดนะเนี่ย ดวงชะตาเป็นคนที่ เงินเข้าไม่ขาดมือแต่ก็ออกไม่ขาดมือเหมือนกันติดกรรมเรื่องการเงิน ติดกรรมกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยทำให้มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเงิน อุ๊ย ชัดนะเรียงมาเลยนะคะ อันนี้ดูให้10ใบแป๊บนึงนะ เป็นคนชอบอธิษฐานนะ คุณพี่ชานมนะคะอายุเท่าไหร่ไม่รู้เรียกพี่ไว้ก่อน เป็นคนชอบอธิษฐานแล้วก็บางทีอธิษฐานถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่รู้ว่าครั้งหนึ่งอ่ะ เหมือนเดินทางไป ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนสักที่ที่ติดน้ำ ที่ตรงนั้นติดน้ำติดทะเลติดอะไรสักอย่างที่เป็นน้ำเป็นแหล่งน้ำ แล้วไปอธิษฐานเกี่ยวกับเรื่องการเงิน ได้เงินมาแล้วแต่ไม่ได้ไปแก้ ไม่รู้รู้ตัวไหม แต่สิ่งนี้ทำให้ติดขัดกับ <coughs> สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ตอนนี้เลย มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเงินได้มาเสียไปแล้วก็ มันจะเสียไปมากกว่านี้ ไอ้สิ่งที่ควรจะได้เต็มอ่ะก็จะได้แค่ 50% แต่พออันไหนที่ได้เต็มปุ๊บ100จะเสีย200ปู่อือรือคำหรือคำชะโนดอ่ะ แสดงว่าไปที่ใกล้น้ำมาใช่ไหมเนี่ย แป๊บนึงนะ ปู่อือรือหรือคำชะโนด คำชะโนดค่ะ คำชะโนด ดวงตกมานานแล้วนะ แต่ยังดีที่ว่า เหมือนมีบุญค้ำอยู่เลย ทำให้มีเงินเข้ามา แต่มันเป็นการเข้ามาแล้วมันก็ต้องเสียไป มีคนช่วยให้ได้เงินมา แต่ว่าไอ้สิ่งที่ติดอยู่อ่ะ มันก็ทำให้เสียไปแบบเท่าตัวเหมือนกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจากเรื่องเงินน่ะ มันจะลามไปเรื่องอื่น จากเรื่องเงินจะลามไปเรื่องอื่น ติดอะไร ไปแก้บวงสรวงใช่ไหม ต้องถามว่าตอนที่ไปอธิษฐานนะคะ พูดอะไรไว้ คุยกันก่อน เดี๋ยวดูให้ ยืนยันนะคะว่าที่คำชะโนดตามที่พูดเลย ตอนพูดพูดอะไรไว้ ลืม มันอธิษฐานเรื่องคู่งานบริษัท อ๋อ แต่ตอนนั้นได้เงินมาเยอะมากนะ ไพ่บอกว่าได้เงินมา เยอะมากเลยอะ คู่ชีวิต งานบริษัท ขอหลายเรื่อง <laughs> นี่ไงมันคือสาเหตุที่ไม่สมหวังกับความรักสักที เพราะไปขอคู่ชีวิตเขาไว้อะ ขอสองเรื่องเหรอ ต้องเดินทางกลับไปอะแน่นอนนะคะ อาจจะต้องกลับไปถึง2ครั้ง แต่เงินเข้านะ หมุนเป็นใบพัดเลยอะ เข้ามาหมุนออกไปเลย ขอลูก ขอคู่ ของาน ขอหลายอย่าง ตอนที่บนนะคะ คือบางคอมเมนต์มันถูกปิดกั้นเนาะ ตอนที่บนน่ะ บอกว่าจะกลับไปบวงสรวงไหม หรือว่าอธิษฐานอะไรไว้ จำไม่ได้อีก เขามาเตือนตลอดเลยนะ ตอนนั้นได้แฟนมาแล้วด้วย บอกค่ะ บอกว่าจะไปบวงสรวงใช่ไหม แล้วจะกลับไปแก้ เราไม่ได้กลับไปใช่ไหม ถ้า ขอครูบาอาจารย์บอกหน่อยนะว่าถ้ากลับไปแก้จบไหม ต้องกลับไปอ่ะ แล้วพอถามไพ่อิงฟ้านะคะไพ่ตัวเลข ไพ่บอกให้กลับไปภายในเดือนนี้ภายใน1เดือนเดือนนี้คือเดือนอะไรวะ เดือน4หรือเดือน5อะ ภายในเดือนนู้นได้นะเดือนอะไรอะเดือน5เดือนพฤษภาค่ะ จบ สิ่งที่ติดไว้คือจบ แต่ต้องไปภายในเดือน หาฤกษ์ไปด้วยนะคะไปภายในเดือนนึกชื่อเดือนไม่ออกเดือน5แล้วหาฤกษ์ไป หาฤกษ์ดูฤกษ์ไปนะคะหาฤกษ์ไปมันจะได้หลุดนะคะให้ไปลงฤกษ์เพชฌฆาตให้ได้ กริดไหน เมื่อกี้พูดคำว่ากริดเหรอ ไม่รู้เหมือนกันน่ะเมื่อกี้พูดเหรอ อาจจะฟังผิด สวัสดีค่ะอ๋อฤกษ์ อันนี้ต้องดู ฤกษ์นะคะต้องดูฤกษ์ ต้องวางต้องเจาะเดี๋ยวอันนี้แนะนำส่วนตัวแล้วกันนะ ถ้าฤกษ์วันอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่แน่ๆยังไงก็ต้องเป็นเดือนพฤษภาแต่ฤกษ์เวลาแล้วก็ของอะไรแบบเนี้ยแนะนำดูส่วนตัว <coughs> ตอนนั้นอันเนี้ยไปถามแม่อิงฟ้าก็ได้ตอนนั้นก็คือแก้บนให้พี่คนหนึ่งที่เขาอยู่สวิตนะคะ มันต้องมีการแบบวางฤกษ์แล้วก็เหมือนสิ่งของคือต้องสื่อครูแล้วครูจะมาบอกคือณตอนนั้นนะแบบคุยกันแบบสัพเพเหระประมาณ 5 ทุ่มเที่ยงคืนอะ แล้วจนจะวางแล้วอะแล้วอยู่ๆครูก็มานะแบบเธอต้องเตรียมอันนั้นเตรียมอันนี้ต้องนำ ต้องฤกษ์นั้นฤกษ์นี้เตรียมอันนั้นเตรียมอันนี้แล้วต้องไปทำแบบนั้นทำแบบเนี้ยคือมันจะต้องมีการขอสื่อเนาะเพื่อตัดจบ ทำเสร็จแล้วจะเป็นยังไงบ้าง ทุกคนที่เข้ามาใหม่ก็ ขอดูให้ 5,000 เหรียญก่อนนะคะ <laughs> ขอดูให้ 5,000 เหรียญก่อนนะคะ <coughs> ตอนนี้มีแฟนไหมคะ พี่อยากเจอคู่ชีวิตที่ดีอุปถัมภ์พี่ตอนนี้เลิกกับสามีแล้ว กำลังจะถามเลยว่ามีแฟนไหม เพราะว่า เลิกไปแล้วนี่ตัดขาดหรือยัง หรือยังทะเลาะกันอยู่ เพราะว่าไพ่บอกว่าจะมีปากเสียงกับคู่ชีวิต เหมือนช้ำมานานนะคะ เหมือนช้ำมานานแล้วมันจะเริ่มมีปัญหา มีปากเสียง แล้วมันจะจบไหม แล้วตัดจบกันหรือยังคะ <coughs> คือไพ่เขาบอกว่า ไม่รู้เนาะ น่าจะติดมานานแล้วอะค่ะ แล้วไพ่บอกว่า การกลับไปทำครั้งเนี้ย มันต้องคูณ2มันต้องคูณ2ไอ้สิ่งที่คิดไว้สมมุติว่า ทำบายสีให้1ชุด มันต้องคูณ2แบบเนี้ย เดี๋ยวอันเนี้ยดูส่วนตัว เพราะว่าจะได้ดูฤกษ์ ดูของ ดูอะไรที่เอาให้จบ แล้วจะช่วยเรื่องอะไร พี่ตัดจบแต่มีเรื่องเกี่ยวข้องกับทางเรื่องบริษัท มีเอกสารไหมคะ เอกสารหย่า เอกสารอะไรต้องการแบบ ต้องการจบตรงนี้ด้วยไหม การตัดขาดกันทางกฎหมายหลายๆอย่างแบบนี้ค่ะ มีความต้องการแบบนี้ไหม คือไพ่บอกว่าถ้ามีความต้องการแบบนี้ มันจะช่วยตรงนี้แหละ แล้วเงินอะไรที่ควรจะเป็นของเรา มันก็จะเป็นของเราแบบ ของเราอะ ที่ไม่ต้องไปแบ่งไปหารกับใครแล้วอะค่ะ แต่จบไปแล้วเรื่องหย่าแล้ว เรื่องเอกสารที่เกี่ยวข้องกันทางกฎหมายมีไหม ที่เกี่ยวข้องกับทางบริษัทด้วยอะ มันมีเหมือนกับความคิดที่ว่า ไอ้ตอนไปเนี่ย ไปคนเดียวไหมอะ ไปแล้วได้แฟนคนนี้ ได้สามีคนนี้หลังจากที่ไปขอมาหรือไปด้วยกัน ใช่ค่ะคืออะไรเห็นไหมแม่แบบอยากถึงอยากแบบคุยส่วนตัว แปลว่าไปด้วยกันใช่ไหม มันเหมือนกับ มันมี ไปกับแฟนคนนี้ก็ขอ ไปขอลูกได้ลูกไหมคะ ชีวิตอีลุงตุงนางพอติดตรงนี้ได้ไหมมันโคตรจะอีลุงตุงนางเลยเพราะว่า ยิ่งเปิดยิ่งออกมา ยิ่งเปิดไพ่มันยิ่งออกมา มีเกี่ยวกับเรื่องของสัจจะวาจาที่ไปพูดไว้ด้วยกันด้วยเกี่ยวกับเรื่องของการ ขอลูกจริงๆอะ พอถามถึงเรื่องลูกอะค่ะ ได้ลูกค่ะแล้วแก้แล้วพอถามถึงเรื่องลูกอะมันเป็น แก้จบไหม ไม่จบเห็นไหมไม่จบ มีลูกกี่คนน่ะ หรือเราต้องรำเองถ้าไม่พูดว่ารำเองก็ไม่ต้องรำเองค่ะ สวัสดีค่ะ จริงๆอะเขาจะมา2ด้วยนะแต่ว่ามันไม่ได้เกิดคนหนึ่งอะเขาก็เลยตาม เขาก็เลยตามมาด้วยจริงๆอะพี่จะได้ลูก2คนนะคะ เห็นไหมให้ดูนะ อันนี้ขยายนะ พี่จะได้ลูก2คน เขาตามติดกันมานะคะ แต่ได้เกิดแค่คนเดียว อีกคนนึงอะน่าจะแบบ มาด้วยกันแต่ไม่ได้เกิดไม่รู้ว่า ทาง แพทย์เขาพูดอะไรไม่รู้อะเรื่องวงการแพทย์เขาพูดอะไรไม่รู้อะแต่ได้เกิดคนเดียวมาสองแต่ได้เกิดคนเดียวอีกคนเป็น ไม่ได้เกิดเป็นดวงจิตดวงวิญญาณก็น่าจะอยู่กับทางลูก นะคะอยู่กับทางลูกตามติดอยู่กับทางลูกแล้วก็มีผลต่อดวงชะตา ถ้าลูกชอบเล่นคนเดียวชอบหัวเราะคนเดียวนี่ไม่แปลกเลยนะ ใช่ตอนแรกที่จะทำแฝด แล้วยังไงอ่ะมันไข่ พูดอะไรวะไข่ฝ่อหรืออะไร เหมือนเขาต้องการบุญด้วยอะค่ะ คนที่สองถ้าจะเกิดพี่ขอสามีที่รวยไม่เจ้าชู้หมอไม่ให้ทำ อันเนี้ยแนะนำเนาะเดี๋ยว ถ้าสะดวกวันไหนก็วางดวง28ใบดีกว่าจะได้เห็นได้ชัดดีกว่าการแบบเจาะไพ่ถามแบบนี้เพราะว่าไม่ได้วางดวงก่อน ดูแล้วซับซ้อนมากเลยอะ แต่เรื่องของคำชะโนดก็ น่าจะสำคัญเพราะว่าขึ้นมา บอกให้เห็นเรื่องแรกเลยนะคะ30นาทีค่ะ 2,000 1ชั่วโมง 3,000 ด่านแรกนะ 3 ทุ่มเหรอ ต้องเป็นวันพรุ่งนี้อะค่ะ วันนี้ติดอยู่วันนี้ติดอยู่ ไพ่บอกว่าด่านแรกอะค่ะไปแก้ตรงนั้นก่อน ที่คำชะโนดก่อนแล้ว เดี๋ยวคีย์ที่สองจะเปิดให้รู้ มันเหมือนกับมันติดแล้วมันพันนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ดวงร้อนจริงๆนะ ดวงร้อนจริงๆ ลูกหลานพญานาคสายองค์ดำนะคะ องค์ดำองค์สีดำ ไปแก้บนก่อนแล้วดวงจะเปิดแล้ว กรรม มันมีไพ่ใบหนึ่งที่เป็นกรรมส่วนตัวกรรมเก่านะคะ มันจะถูกแก้ได้ด้วยบุญนะมันจะถูกแก้ได้ด้วยบุญ โอเคไหม เนาะ อ่ะ คุณพี่ชานม มีอะไรจะถามอีกไหม หรือรอกันส่วนตัวเลยทีเดียวคะ เมื่อกี้ใครส่งอุ้มใจมาเอ่ย ดูให้คนที่ส่งอุ้มใจก่อนนะคะ ทักมาคุยกันหลังไมค์ก็ได้พี่ชานม คำถามขึ้นไหมน่าจะขึ้นนะคะแต่ให้ส่งมาใหม่นะคะเพราะว่าแม่หมอไม่ย้อนขึ้นไปอ่านเนาะ ส่งอุ้มใจพิมพ์มาก่อนเลยนะคะแล้วก็เมื่อกี้ใครที่ข้ามไปนะพิมพ์มาได้เลย สวัสดีค่ะเดี๋ยวขอทางนี้แป๊บหนึ่งนะคะ เอกสารที่ส่งไปขอความเมตตา ผู้ใหญ่แล้วจะได้รับคำตอบเดือนไหน เดือนไหนอะแม่หมอไม่ได้เจาะให้นะ เอาในถามในเดือนนี้ไหมเดือนเมษาไหมว่าเดือนเมษาเนี่ยจะได้รับคำตอบไหม เดือนนี้จะได้รับคำตอบอยู่ค่ะแต่ว่า เป็นการตีกลับมาให้แก้ตีกลับมาให้ปรับบางสิ่งบางอย่างแต่ยังไม่ใช่คำตอบที่บอกว่า confirm นะ